พระสงฆ์รูปนี้นะครับรูปที่ผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยที่เพิ่นนั่งอยู่กับหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย ญาติโยมสาธุชนจากจังหวัดอื่นๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเพิ่นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคนร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามรวมถึงญาติโยมทางนนทบุรีละแวกวัดเสาธงหินเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าท่านเป็นเกจิสายเหนียวที่มีชื่อเสียงมาก และวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็เป็นที่ ขวนขวายเสาะแสวงหากันมาก เกจิท่านนี้ก็คือหลวงพ่อหนูสุวรรณโนวัดอัมพวนารามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือที่ศิษย์สายตรงจะเรียกกันว่าหลวงพ่อหนูปืนแตกหรือหลวงพ่อหนูวัดอัม คือหลวงพ่อหนูท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่มหาศิลามานานแล้วครับไม่ใช่ว่าเห็นหลวงปู่ศิลาดังขึ้นมาแล้วมาเกาะกระแสอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะอย่าไปคิดจังสันเด้อมันจะบาปเด้อ คือท่านเป็นสหธรรมิกกันมานานแล้วผู้ชมดูภาพนี้ เป็นภาพเมื่อครั้งที่หลวงปู่ศิลายังไม่ดังแบบนี้นะครับหลวงปู่ศิลาท่านก็จะมาร่วมพิธีของวัดหลวงพ่อหนูเนี่ยอยู่เป็นนิดนะ มาเสกพระกันก็เสกกันแบบง่ายๆแบบนี้นะผู้ชมนะไม่ได้มีพิธีใหญ่โตอะไรมากมายนะครับนั่งล้อมกันที่กองวัตถุมงคลในโบสถ์นะครับแล้วก็เสกกันแบบนี้เลย จนวันนี้ต่อให้หลวงปู่มหาศิลาดังแล้วท่านก็ยังมาร่วมพิธีที่วัดอัมอยู่ตลอดคือเก่า หรืองานพิธีของหลวงปู่ศิลาเนี่ยหลวงพ่อหนูก็จะไปเหมือนกันไปตลอดเหมือนกัน ดังนั้นวัตถุมงคลที่วัดอัมเนี่ยมีหลายรุ่นมากๆนะครับที่หลวงปู่มหาศิลาท่านเสกไว้ แถมราคาก็ยังไม่แรงมากด้วย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ต่างหากแล้วกันเนาะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับยังไงกดไลค์กดซับไว้เด้อ แต่ทำความเข้าใจกันก่อนไม่ใช่ว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อหนูดังเพราะว่าหลวงปู่ศิลาเสกนะ คือหลวงพ่อหนูเนี่ยท่านเก่งมานานแล้วนะครับท่านเรียนวิชากับเกจิดังมาก็มากร่วมพิธีกับเกจิดังมาก็มากนะครับยกตัวอย่างภาพนี้ พระอาจารย์หนูสมัยนั้นร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตกับหลวงพ่อเปิดวัดบางพระ หลวงพ่อยึดวัดหนองจอกหลวงพ่อประสิทธิ์วัดไซน้อยนะครับ ส่วนวัตถุมงคลหรือเหรียญที่ดังที่สุดของหลวงพ่อเนี่ยก็คือเหรียญรุ่นแรกออกปี 35 ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหลวงพ่อด้วยซ้ำตอนนั้นเป็นพระหนุ่มอยู่นะครับเป็นพระอาจารย์หนูอยู่เลย รุ่นนี้ท่านเสกของท่านรูปเดียวนะแถมไม่ได้จัดเป็นงานพุทธาภิเษกอะไรใหญ่โตด้วยนะกเสกง่ายๆของเพิ่นนี่แหละแต่ว่ายิงไม่ออกนะผู้ชมยิงไม่ออกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคนเอาไปลองยิงยิงไม่ออกห้อยใส่คอไก่ยิงไม่ออกลองกันจนปืนแตกดังปั้ง แตกเพราะว่าลองเกินคือไปขอว่าจะลองเท่านี้นัดนะแต่เวลาไปลองจริงไปลองเกินไงปืนก็เลยแตกเสียไปเลย หรืออย่างตะกรุดเนี่ยท่านก็จะมีวิชาตะกรุดฝนแสนห่านะครับหรือที่บ้านผมจะเอิ้นว่าบ้านผมจะเรียกว่าวีซ่าฝนแสนหาฝ่าพาแรง ยิงไม่ออกเหมือนกันผู้ชมเป็นที่เสาะแสวงหานะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านจะไม่ได้จานเยอะคือท่านจานมือทีละดอกนะครับ นอกจากจะดังเรื่องความเหนียวแล้วเรื่องแคล้วคลาดก็ไม่เป็นรองนะครับลูกศิษย์ต่างมีประสบการณ์มากมายรอดตายกันมานักต่อนักเรื่องเมตตาก็สุดยอดพระผงนั่งต่างของท่านเนี่ยราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าเสน่ห์เมตตาดีจนแบบ เขาตั้งชื่อรุ่นนี้ว่าพระผงนางตามผัวคิดดูเมตตาแรงขนาดไหนนะครับ หรือพระคุณแผนรุ่นแรกผมอาราธนาใช้ส่วนตัวผมของานจนผมมีทองใส่อ่ะผู้ชมเอาอย่างนี้แล้วกันใส่พระเลี่ยมทองมาอย่างโก้เลยแล้วและพระที่ผมเอามาเลี่ยมห้อยอ่ะก็เป็นพระของหลวงพ่อหนูนี่แหละ แล้วผู้ชมดูภาพพวกนี้นะครับ วัตถุมงคลของท่านท่านกดมือที่วัดนะครับคือรวบรวมมวลสารเองตำผงลบผงทำพิธีตามตำราและกดมือที่วัดเป็นงานแฮนด์เมดจริงๆอ่ะทำแบบโบราณเลยนะครับตะกรุดทุกดอกเล็กๆจิ๋วๆที่ฝังอยู่ในพระท่านก็จานเองทุกดอกนะครับ เกือบลืมเล่าเลยนอกจากท่านจะไปมาหาสู่กับเกจิแห่งยุคอย่างหลวงปู่มหาศิลาแล้วท่านก็ยังไปมาหาสู่กับเกจิแห่งยุคท่านอื่นๆอีกหลายท่านนะครับยกตัวอย่างนะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง หลวงพ่อสุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็น หลวงปู่ขำเกสาโลวัดหนองแดงเกจิอายุยืนอายุ97ปีนะครับณวันที่ทำคลิปนะ หรือหลวงปู่เวิร์นหลวงปู่เจ อีกหลายหลวงปู่หลายหลวงพ่อผมไล่ไม่หมดอ่ะ จะมีคลิปหนึ่งนะครับที่อาจารย์หนูกันภัยอ่ะท่านเล่าให้ฟังว่าคืออาจารย์หนูเนี่ยกรรมฐานแล้วหลวงปู่มหาศิลาก็มาคุยด้วยในนิมิตนะครับย่อเนื้อหาให้ฟังก็คืออาจารย์หนูคุยกับหลวงปู่ศิลาในนิมิตแต่หลวงปู่ศิลาไม่ได้มาองค์เดียวนะในนิมิตนั้นน่ะมากับหลวงปู่หนูปืนแตกนี่แหละ เท็จจริงประการใดอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน
ปู่ที่ผมได้นิมิตถึงปู่นี่มาคนเดียวนะปู่หนูปืนแตกก็ถามปู่หนูกันภัยอยู่กันที่คนที่สำนักก็เริ่มตกใจไง
ถ้าพูดเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยจริงๆวัตถุมงคลของหลวงพ่อหนูมีเยอะมากนะครับ เรื่องโลดโผนของท่านก็มีเยอะมากเหมือนกันผมอยากเล่าให้ฟังมากๆเลยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเล่าประวัติของหลวงพ่อหนูต่างหากเลยละกันแล้วก็รวมเรื่องราวของวัตถุมงคลของท่านแบบลงลึกให้ต่างหากเนาะคือคลิปนี้ตั้งใจมาเล่าให้ฟังว่ายังมีพระเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเกจิที่เรืองวิทยาคมอยู่อีกแถมเข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับคือไปหาที่วัดไปกราบท่านได้เลยถ้าไม่เจอท่านที่กุฏิท่านก็จะนั่งอยู่แถว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเป็น กระต๊อบเหรอที่เป็นไม้อ่ะเสาไม้แล้ว มุงหญ้าคามุงหลังคาหญ้าคาท่านอยู่ง่ายๆแบบนั้นแหละทั้งที่ท่านมีกุฏิติดแอร์นะโยมทำถวายท่านแล้วติดแอร์ถวายท่านแล้วแต่ท่านก็ไม่นอนอ่ะท่านก็ขึ้นไปนอนบนโบสถ์ ขึ้นไปนอนบนโบสถ์นอนแข็งๆแบบนั้นแหละ ใครที่อยากเดินทางไปกราบหลวงพ่อหนูสุวรรณโนเนาะเดี๋ยวผมจะปักหมุด GPS ไว้ให้นะครับพิมพ์ว่าวัดอัมพวนาราม บ้านโนนม่วงตำบลโนนตาลอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด หรือจะเข้าไปที่กลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับชื่อกลุ่มว่าศิษย์หลวงพ่อหนูสุวรรณโนวัดอัมพวนารามจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าไปเช็คกิจนิมนต์หรือเข้าไปเช็คราคาวัตถุมงคลของท่าน แอบกระซิบนิดนึงว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยหลายรุ่นที่ราคาไปไกล ไปไกลอีหลี ไปไกลจนน่าตกใจเลยอ่ะใครที่มีไว้ครอบครองอ่ะกำไว้ให้ดีเนาะต่อไปนี่แลกบ้านแลกรถเลยนะครับ เหมือนที่หลวงพ่อหนูท่านเคยกล่าวไว้นะในพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านพูดใส่ไมค์ใส่บักอโลท่านบอกว่าพระค่อยเนี่ย มื้อนี้แจกฟรี มื้ออื่นบูชา มื้อถัดไป ขึ้นราคาเด้อ วันนี้แจกฟรีพรุ่งนี้บูชานะ วันถัดไปอีกขึ้นราคาแล้ว นะครับนี่คือวาจาสิทธิ์ของท่าน ช่องนี้ผมสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะคือช่องหลัก 200,000 ซับอะเนื้อหามันไม่ได้เกี่ยวกับพระหรือไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่ออะไรแบบนี้ไงถ้าผมจะไปลงคลิปในช่องนั้นมันก็เกรงใจอะนะก็เลยสร้างช่องใหม่ขึ้นมาต่างหากเลยแล้วกันถ้าเกิดชอบยังไงช่วยปั่นหน่อยผู้ชมช่วยกดถูกใจช่วยกดซับกันเยอะๆให้หน่อย นะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวสรรหาเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังกันอีกนะ